ก็เราเคารพเทิดทูนในพุทธเจ้านี่ พอเราบัญญัติแบบไหนเราก็ประพฤติปฏิบัติตามนั้นไม่ใช่ว่าอยู่ในตำราด้วยเรารู้ของเราด้วย เราที่สงสัยด้วยที่เราพูดนี่เราไม่ได้สงสัยและเราก็ไม่กลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกด้วย ภพชาติเราสิ้นแล้วด้วย เราพูดอย่างผู้ที่สิ้นสงสัยนี่ เราไม่ได้พูดแบบผู้ที่สงสัยอยู่ เราสอนสัตว์โลกแบบผู้สิ้นสงสัยสอน นี้ไม่มีข้อกังขาที่ด้วยซ้ำว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ หรืออาจจะอย่างนี้ไม่มี เราเอาความจริงสอนเลยที่เรารู้เราเห็นมาและตามหลักธรรมหลักวินัยที่พระพุทธเจ้าทรงสอนด้วย เนี่ยมันต้องเป็นอย่างนั้น สัตว์โลกตนไหนจะมีบุญมนุษย์ตนไหนจะมีบุญ พวกกายทิพย์เทบุตรเทวดาตนไหนจะมีบุญแค่นั้นจึงจะ มาอยู่กับเรา ปฏิบัติเรา สู้ทุกข์สู้ยากด้วยกันทั้งมนุษย์ทั้งวิญญาณทั้งเทบุตรเทวดา นี่เราเอาตัวนั้นเป็นเครื่องวัด เดี๋ยวนี้มันไม่ได้สร้างเลย สร้างวัตถุภายนอกเสียส่งนอกเสียไม่ได้ส่งเข้ามาภายในไม่ได้หมุนเข้ามาสู่ภายในไม่มีนี่ลูกจะให้ส่งนอกอย่างนั้น นั่นจึงสร้างพระ เท่านั้นเท่านี้องค์จะได้บุญได้กุศลตัวเองยังเลว ไม่มีศีลไม่มีธรรมสักข้อ ลูกพิจารณานะ หลวงปู่ก็อยากถามว่าบุญอยู่ที่ไหน ไม่มีได้หลักธรรมหลักวินัย มีแต่ตายแล้วลงพากันลงนรกโน่นนะ ถ้าต้องการเป็นพระเป็นสมณะที่สมบูรณ์บริบูรณ์ เป็นพระทางโลกก็ศีลห้าสมบูรณ์บริบูรณ์ที่ลูกนั่นแหละคือพระทางโลกละ พระทางธรรมก็เอาที่เข้ามาที่ เริ่มเข้ามาแล้วเริ่มเข้ามาศีล10ศีล227เอาที่ พอมันเต็มไม่เต็มหน่วยที่นั่นแหละก็เป็นพระเป็นสมณะที่สมบูรณ์ที่ แม่ชีป้าขาวก็เป็นพระเป็นสมณะเหมือนกันศีลแปดก็สมบูรณ์บริบูรณ์ที่ลูกนั่น สมบูรณ์แบบไหนใจนั่นแหละสมบูรณ์นั่น ดูบักใจของตัวเองดูเมืองใจของตัวเองนี่ มีความโกรธความโลภความหลงมีทิฏฐิมานะไหม มันวุ่นวายไหม มันไปกระตือรือร้นกับสิ่งที่ไม่ใช่ธรรมใช่วินัยไหม นั่นมันลงใจในธรรมในวินัยหรือไม่ เดี๋ยวนี้เราเป็นชาวพุทธเราเป็นสัมมาทิฏฐิหรือเป็นมิจฉาทิฏฐิพึงทราบแก่ใจของตัวเอง เราสอนนะเราสอนสัตว์โลกนะไม่ใช่เราไปประนามครูบาอาจารย์หรือเจ้ากี้เจ้าการใครเราพูดตามธรรม ตามธรรมตามวินัยที่อยู่ในหลักคำสอนของพุทธศาสนาและสิ่งที่เรารู้เห็นด้วยที่มันเข้ากัน ดังที่พูดให้ฟังเราสอนแบบผู้สิ้นสงสัยสอนแบบ พ่อสอนลูกในไตรภพนี่มันจะใช้คำนี้มันง่ายที่สุด เราไม่อยากเห็นสัตว์โลกทำบุญแล้วได้บาปมันใช่ไรหรอกที่พากันทำทุกวันนี้นะ เราในนี้หนึ่งปู่พูดเรื่อยๆเรื่องนี้แหละ ก็มันรู้อยู่นี่ก็มันเห็นอยู่นี่อยากให้หลวงปู่ว่าไงล่ะ ไม่งั้นบริขารหลวงปู่ไม่แปลสภาพก่อนหรอลูกถ้าหลวงปู่สิ้นไม่สิ้นสงสัยนะ นั่นเดี๋ยวจะว่าคุยอีกเนอะพูดให้ฟัง ไม่งั้นก็มีสักขีพยานที่จะสอนลูกสอนเต้านี่ ว่าหลวงปู่เป็นพระระดับไหนที่เอาอาจเอาธรรมมาสอนลูกสอนเต้านี่ แล้วเป็นความแปลกปลอมเหรือที่หลวงปู่เอาสิ่งที่ถูกต้องมาสอน ลูกจะได้เข้าใจเรื่องนี้แหละ เราไม่เข้าไปก้าวก่ายเราเป็นอุปนิสัยของแต่ละรูปแต่ละองค์แต่เราพูดถึงว่ามันไม่ได้บุญ ถ้าไม่สร้าง พระในใจให้เกิด แม้จะเอาทองคำขนกันมาสร้างจากพื้นดินจด ดาวดึงส์ก็ตาม มหาบุญมหากุศลมันก็ยังไม่เกิดเท่าเก่ามัน ใจยังเป็นเปรตเป็นผีอยู่ ใจไม่ใช่เป็นพระไม่เป็นสมณะไม่เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์บริบูรณ์มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมานะลูกเต้า นี่แหละ การเดินจงกรมนั่งภาวนาเท่านั้นที่จะขัดเกลากิเลสได้ที่จะเห็นใจตัวเองเรื่องฐานะตัวนั้น ส่วนมากมันจะไปส่งนอก แต่เมื่อการรักษาศีลเข้ามาเริ่มเข้ามาแล้ว เริ่มเข้ามาสู่ภายในกายและสู่ในใจแล้ว ทำไมเป็นอย่างนั้นศีลคือความสำรวมกายสำรวมวาจาสำรวมใจ เริ่มมีการสำรวมกลัวว่าจะผิดในศีลในธรรม ศีล5ด่างพร้อยไหม ศีล8ด่างพร้อยไหมศีล10ศีล227ด่างพร้อยหรือไม่ เริ่มมีสติเริ่มมีปัญญาไหลรวมลงมาสู่ที่ใจสู่ที่ใจสงบกายสงบวาจาแล้วก็สงบใจ นั่นแหละบุญกุศลก็เกิด ไม่อยู่ภายนอกนะลูกนะ ผลกันตะพื้ตะพื้